ตกดู ก็มาที่บ่อหนุ่มครับ เนื่องจากเป็นเหยื่อที่ตัวเล็กครับ อุปกรณ์ต้องใช้ให้มันเล็กๆหน่อย ไม่งั้นจะตีไม่ออกเหมือนกัน ก็ action ก็ ไม่รู้ไงครับ ก็เหมือนหนอนหางแหลมๆ ตีตกน้ำ ก็เจิกเจิก ค่อยๆเจิกไปเรื่อยๆ ต้องดูจังหวะครับ ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นหน้าหนาว ปลาจะไม่ค่อยขึ้นผิวน้ำเท่าไหร่ ฉะนั้นแบบถ้าเกิดว่าเลือกเหยื่อประเภทผิวน้ำจะไม่ค่อยจะได้ตัวเท่าไหร่ครับ กับกระพง ถ้าเกิดว่าใช้ กลางน้ำหรือ ผิวพื้นน้ำไปเลยอะไรเงี้ย น่าจะได้ แถมควรจะ ช้าๆ เคาะช้าๆครับ ถ้าเกิดช้าๆไม่ได้ก็คงต้องเปลี่ยนจังหวะดู อ๋อ เหมือนไม้แรกจะไม่สำเร็จครับ ตีไปใหม่ ข้อควรระวังในการตีใกล้กังหันนี่ต้องดูลมด้วยนะครับ ระวังอย่าตีชิดมาก ถ้าเกิดแบบมือไม่นิ่งพอ เพราะลมมันจะพัดไปด้วยครับ และอย่าอย่าลืมคิด ว่าสายตามน้ำด้วยนะครับ แต่ปกติพวกปลายางเหยื่อยางที่เป็นตะขอตัวเดียวไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องไปเกี่ยวอะไรใต้น้ำเท่าไหร่ ก็ลอง jerk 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 ไป jerk ไป ลองจังหวะเดิมสัก สามสี่ รอบดูครับ โอ้ยโดนแล้วครับ โดนแล้ว แม่ ไม่ทันขาดคำ เนี่ยเนี่ย ต้องรีบดึงมันออกมาจากกังหันให้เร็วที่สุดครับ ไม่งั้นเดี๋ยวงานอาจจะงอกได้ เพราะว่าตะขอ ที่ใช้เราก็ตัวบางร่างน้อยเหมือนกัน เบรกก็แรงไม่ได้มาก เดี๋ยวจะง้างซะก่อน ถ้าเกิดดึงออกมาหันหัวออกมาได้แล้วก็ชิวๆครับ ค่อยๆเยื่อออกมาได้ ปึ๊บ แหมกระโดด กระพงนี่จะชอบกระโดดนะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดมันกระโดดแล้วมันจะหมดแรงนะ ถ้าเกิดมันไม่ยอมโดดนี่ดิสู้สู้เหนื่อย ลากขึ้นมา ส่วนใหญ่เหยื่อเล็กก็ได้ปลาเล็กอะครับ ปลาใหญ่ไม่ค่อยจะมากิน แต่บางทีปลาใหญ่มาก็งานก็ ใหญ่ครับ เอาไม่ไหวเหมือนกัน ก็ลง ดูที่กลืนเข้าไปเลยครับ ลงคอ ถ้าเกิดตกพวกปลากระพงที่อยู่ ตามปะขังเนี้ย ควรจะบีบเงี้ยงไว้บ้าง จะได้แบบ เอาออกง่ายหน่อยครับ ปลาจะได้ไม่ต้องช้ำมาก มันชอบกลืนนะ ถ้าเกิดใช้เหยื่อเล็กเนี่ย นะครับ ก็ คงจบเพียงแค่นี้ครับได้ตัวแล้ว คงไม่ต้องถ่ายต่อสำหรับตัวนี้ครับครับผม